กราบขออนุญาตพระอาจารย์นะคะ
อืม
พอดีว่าพระอาจารย์ได้มีดำรินะคะให้พัฒนาระบบเกี่ยวกับสื่อธรรมะด้านอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะคะ โดยที่ทางทีมพุทธวจนะเรียนเป็นผู้ดูแลในส่วนนี้
อะฮะ อืม
ทีนี้วันนี้ตาก็ได้ไปทำตามที่พระอาจารย์ดำริ
อือฮึ
นะคะ แล้ววันนี้เราก็พร้อมที่จะใช้พุทธวจนะเรียลทาง
อืม
YouTube
อะฮะ
นะคะ ก็เลยจะมาถวายรายงานที่เราพร้อมจะรับสมัครสมาชิกติดตามพระอาจารย์นะคะ
อืม อ๋อ อือฮึ อืม
งั้นตาขอค่ะงั้นตาขออนุญาตแจ้งกับทาง
ก็ดี อือฮึ
ทุกท่านนะคะที่เป็นลูกศิษย์ทั่วประเทศและทั่วโลกอะค่ะพระอาจารย์
อืม อืม อือฮึ
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ เรียนเชิญนะคะ ตอนนี้ทางพุทธวจนะเรียล YouTube นะคะ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อติดตามพระอาจารย์นะคะ ในการเผยแผ่ทางพุทธวจนะเรียล YouTube ค่ะ เรียนเชิญนะคะ
อืม ก็ดีนะ เพราะว่า เอ่อ เราใช้สื่อออนไลน์นะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ และเป็นไปเพื่อความเป็นอริยะนะ ได้ด้วยการที่เราสื่อธรรมของพระตถาคตออกไปนะ หรือธรรมของ เอ่อ พระตถาคตที่ถูกถ่ายทอดโดยสาวก คือความเป็นสุคตวินิโยนะ มันก็จะเป็นเรียกว่าสวนานุตตริยะ เป็นการฟังที่ประเสริฐ และเป็นทัศนานุตตริยะ เป็นการเห็นที่ประเสริฐนะ อ่า เพราะฉะนั้นสองสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เป็นกุศล และเหตุปัจจัยที่พระศาสดาทรงตรัสไว้ว่าควรจะมีการติดตามเนี่ย เพราะว่าเพื่อฟังกถาวัตถุนะ กถาวัตถุหมายถึงคำที่ประกอบด้วยความมักน้อยสันโดษสงบสงัด ไม่คลุกคลีมีความเพียรนะ ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนะ แล้วก็เราก็จะให้ความรู้นะ ในทุกๆด้านนะ ทั้งวินัยข้อวัด มารยาทโคจรในทุกๆเรื่องนะ ที่รวมเป็นธรรมและวินัยทั้งหมดนะ อืม อันนี้ก็ให้ เอ่อ พวกเรา เอ่อ พากัน เอ่อ ติดตามนะ
ก็สามารถ
รับชมนะรับฟังได้
สามารถกดสมัครสมาชิกได้
เอ่อสามารถกดสมัครสมาชิกได้นะ เอ่อ ทางทีมพุทธวจนะเรียวก็ได้ เอ่อ จัดเตรียม ทุกอย่างไว้ให้พร้อมนะ ก็เป็นไปตาม เอ่อ ระเบียบกฎระเบียบของทาง YouTube นะ อ่า อันนี้ก็ฝากไว้กับพวกเรานะ
สามระดับในการสมัครสมาชิกช่องพุทธวจนะเรียล ระดับที่หนึ่ง สหัสสี สิทธิพิเศษที่ท่านจะได้คือ หนึ่ง ป้ายผู้สนับสนุนช่องพุทธวจนะเรียล สอง อีโมจิ สื่ออารมณ์ สาม แชทสดสำหรับสมาชิก ระดับที่สอง ทวิสหัสสี ท่านได้รับสิทธิ์ของระดับที่หนึ่ง และสิทธิพิเศษที่ท่านจะได้รับเพิ่มคือ หนึ่ง การได้เห็นตถาคต หรือสาวกของตถาคต สอง ภาพที่หาชมได้ยาก สาม คลิปที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษ สี่ ถ่ายทอดสดสำหรับสมาชิกเท่านั้น ระดับที่สาม ติสหัสสี ท่านได้รับสิทธิ์ทั้งระดับที่หนึ่งและระดับที่สอง สิทธิพิเศษที่ท่านจะได้รับเพิ่มคือ หนึ่ง การเข้าถึงข้อมูลสุตตะก่อนใคร สอง ปฏิบัติธรรมร่วมกัน สาม ผลิตภัณฑ์พิเศษต่างๆ สำหรับท่านที่ไม่ได้สมัครสมาชิก ยังคงสามารถรับชมรายการต่างๆของทางช่องพุทธวจนะเรียลได้เหมือนเดิม